เมื่อมีภัยเกิดขึ้นพระผู้มีพระภาคตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลบอกว่าดูก่อนมหาบพิตรเมื่อมหาภัยอันร้ายกาจที่ทำให้มนุษย์พินาศใหญ่โตถึงเพียงนี้บังเกิดขึ้นแล้วแก่พระองค์อะไรเล่าที่พระองค์จะพึงทรงกระทำในภาวะแห่งมนุษย์ที่ได้แสนยากข้าแต่พระองค์ผู้เจริญครั้นเมื่อมหาภัยอันร้ายกาจที่ทำให้มนุษย์พินาศอันใหญ่โตถึงเพียงนั้นบังเกิดขึ้นแก่หม่อมฉันอะไรจะพึงเป็นกิจที่หม่อมฉันพึงกระทำในภาวะแห่งมนุษย์ที่ได้แสนยากเล่านอกจากการประพฤติธรรมะพระองค์ใช้คำว่าธรรมจริยายะนอกจากการประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะนอกจากการสร้างกุศลกุศลกิริยายะนอกจากการทำบุญปุญญกิริยายะนี่คือข้อปฏิบัติสี่ข้อที่พระผู้มีพระภาคทรงแนะนำเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลตอบพระผู้มีพระภาคอย่างนี้พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าถูกแล้วถูกแล้วมหาบพิตรก็เมื่อชรามรณะครอบงำอยู่อะไรเล่าจะพึงเป็นกิจที่พระองค์ควรทำนอกจากการประพฤติธรรมธรรมจริยายะนอกจากการประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะนอกจากการสร้างกุศลกุศลกิริยายะนอกจากการทำบุญปุญญกิริยายะภูเขาใหญ่แล้วด้วยศิลาจดท้องฟ้ากลิ้งบทสัตว์มาโดยรอบทั้งสี่ทิศแม้ฉันใดชราและมัจจุก็ฉันนั้นย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลายคือพวกกษัตริย์พวกพราหมณ์พวกแพทย์พวกสูตรพวกจันทานและคนเทมูลฝอยไม่เว้นใครๆไว้เลยมันย่ำยีเสียสิ้นณที่นั้นไม่มียุทธภูมิสำหรับพลช้างพลม้าไม่มียุทธภูมิสำหรับพลรถไม่มียุทธภูมิสำหรับพลราบและไม่อาจจะเอาชนะแม้ด้วยการรบด้วยมนต์หรือด้วยทรัพย์เพราะฉะนั้นแลบุรุษผู้เป็นบัณฑิตมีปัญญาเมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตนพึงตั้งศรัทธาไว้ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและในพระสงฆ์ผู้ใดมีปกติประพฤติธรรมะด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญผู้นั้นในโลกนี้นั่นเทียวผู้นั้นละโลกนี้ไปย่อมบันเทิงในสวรรค์